สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปภัสรา รอยรัตน์ เลขที่ 20 อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/1ค่ะ อุปกรณ์ 1 แบบสาวน้อยนักกายกรรม 2 ลวด 3 กรรไกร 4 กาว 5 สีไม้ 6 เทปใส 7 เหรียญ1 บาท 8 กระดาษแข็ง
ขั้นตอนแรกนะคะ ระบายแบบสาวน้อยตามใจชอบค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ตัดแบบสาวน้อยออกจากกระดาษค่ะ ขั้นตอนต่อไปนำสาวน้อยมาทากาว พอทาเสร็จให้นำตัวสาวน้อยมาวางไว้ตรงกระดาษแข็ง เพื่อจะทำการตัดนะคะ ให้นำตัวสาวน้อยมาติดระหว่างกึ่งกลางของเส้นโค้งค่ะ ต่อไปให้ตัดขาสาวน้อย และติดขาสาวน้อยกับเส้นลวดให้เหมือนกับลักษณะก้าวเดินนะคะ การทดลองที่ 1 ให้นำเหรียญ1 บาทไปติดตรงหมายเลข1จะพบได้ว่าตัวสาวน้อยเอียง แบบทดสอบที่ 2 ให้นำเหรียญ1 บาทไปติดตรงหมายเลข2จะพบได้ว่าตัวของสาวน้อยนั้นตรง สรุปผลการทดลองเมื่อวางเหรียญบาทไว้ตำแหน่งที่ 2 จะรู้สึกได้ว่าแรงกดน้ำหนักของเหรียญจะหนักกว่าตำแหน่งที่ 1 มีระยะไกลเกินที่จะถ่วงน้ำหนักของสาวน้อยไว้ ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะคะ